ลูกบอกว่าชอบเป็นเด็กดื้อนิสัยไม่ดี ควรพูดกับลูกอย่างไรดีคะ จริงๆอาจจะเป็นการประชดประชันเนาะประชดประชันคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าใครๆก็ชอบว่าเป็นเด็กดื้อดื้อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเราใช้คำนี้เยอะๆ เขาก็จะเอาคำศัพท์เหล่านี้มาต่อต้านกัน คือบางครั้งคำที่เราใช้เนี่ย เราควรใช้คำที่แบบ โอ้หนูเด็กดีจังเลยวันนี้น่ารักมากที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะคะ คือเราจะไม่ใช้คำว่าเด็กดีเฉยๆ แต่เราจะใช้คำว่าโอ้ เด็กดีในที่นี้หมายความว่าอะไรนะคะ เช่น น้องช่วยคุณแม่ถือของหนึ่งถุงอ่ะหนึ่งถุงเล็กๆ เราก็ว้าวน่ารักมากเลย ลูกเป็นเด็กดีมากเลยนะ ช่วยคุณแม่ถือของด้วยนะคะ เราเติมสิ่งดีๆ เติมคำดีๆ เติมประโยคดีๆ น้องจะ อยากทำสิ่งนั้นมากขึ้น มีแรงบันดาลใจมากขึ้น แต่ตรงข้ามกันถ้าเราใช้คำศัพท์ว่า ดื้อจริงๆซนจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย น้องก็ จะรู้สึกว่าตัวเอง โกรธอ่ะ คือโกรธไร้แรงบันดาลใจเนาะ ถ้าเราอยากให้น้องเป็นเด็กดี อยากเข้าใจคำพูดต่างๆ ให้เข้าใจคำพูด ให้เข้าใจว่าการช่วยเหลือเป็นยังไง การเป็นเด็กที่ใจดีอยู่กับเพื่อนๆต้องทำยังไง เราก็เริ่มจากนิทานได้ค่ะ เริ่มจากนิทาน หรือเราอุ๊ยวันนี้ยังหานิทานที่พูดเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เลยนะคะ เราก็อาจจะเอาตุ๊กตาเอาของเล่นที่น้องชอบนะคะ เราก็เอาของเล่นมาเล่าเป็นนิทานกัน นิทานใจดี นิทานพูดเพราะนะคะ แต่ว่า ถ้าเราอยากใช้คำพูดดีๆ ให้เราเปลี่ยนคำศัพท์ที่มาใช้กับน้องนะคะทำให้น้องเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเอง คือเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยทำให้เข้าใจง่ายขึ้นแล้วอยากฟัง นะคะ อยากสนใจฟังเนาะลองเปลี่ยนคำศัพท์ที่คุยกับน้องๆดูนะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือ
ป้าแหม่ม
รายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มาป้า